ที่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเฮามาอ่า จอบเบิงการเบื้องหลังการถ่ายทำดีกว่านะคะ ตอนนี้ผู้กำกับก็กำลังกำกับอยู่นะคะ
ได้ตะวันบอกให้ส่งอะไรให้มัน
เฮ้ยเราเจอใครด้วยค่ะ
บางทีมันก็ปล่อย
เบอร์ไหมแว่นตา
คือคุณนายโอปอนะคะอยู่ด้านหลังนะคะ รับบทเป็นอะไรคะ
ตุ๊กปุ๊ค่ะ
รับบทเป็นตัวโปะนะคะ เดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์
เขาจะคุยกันยาว เป็นดีกว่าที่สุด
เริ่มเลยใช่ไหม
ออกมาสองคนนะ อ่ะเราซ้อมนะพร้อมห้าสี่สามสอง action
พอดีว่าพวกหนูอยากได้เสื้อผ้า ลูกทุ่งสมัยใหม่อะค่ะ อยากให้เน้นความอลังการนิดนึง แล้วก็อยากให้เคลื่อนไหวได้สะดวกด้วยนะคะยังไงฝากออกแบบด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะลูกสาว เดี๋ยวคุณแม่ทำให้เต็มที่เลยค่ะ
อย่าเรียกลูกสาวได้ไหมคะไม่ชอบค่ะ
อุ๊ยขอโทษค่ะ
ครูชนคะคุณพ่อฝากมาบอกว่า ถ้าเกิดเราชนะการแข่งขันครั้งเนี้ยคุณพ่อทุ่มงบให้ไม่อุ่นไม่อั้นไม่อั้น
ไม่อุ่น
ไม่อุ่นอะไร
ไม่อุ่นเลย
ไม่อั้นเลยนะคะ โอ้โหอะไร
ไม่ไม่ได้พูด
การแข่งขันครั้งเนี้ยอย่ามาอุ่นนะ
เออ
ทำอะไรคะ
ช่วงนี้ไม่อั้น
กำลังเป็นแอตติโคอยู่ค่ะ รับบทเป็นอะไรคะรับบทเป็นอาราเล่
ครูชนคะถ้าเกิดว่า
ตอนไหนอาราเล่
ครูชนคะการแข่งขัน
มีขี้ไหมคะ
คุณพ่อทุ่มงบให้ไม่อั้นเลยนะคะ
อาราเล่ไปกินขี้จาก
เราชนะโรงเรียนศรีลมวิทยาแล้วก็คุณพ่อน่ะมีรางวัลตอบแทนให้ทุกคนอย่างงามเลยล่ะค่ะ
ครูชวนต้องแบบ
อย่างงามเลยล่ะค่ะ
พูดแบบเนี้ยคุณพี่ทำงานถวายเกียรติเลยค่ะคุณน้องค่ะ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราเอาก้อนก่อนไหม
ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าเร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 า วางไว้ก่อน ถ่ายถ่ายบล็อกไว้ก่อนจะได้รู้ว่า
ทุกคนเคยเห็นลิงไหมคะเคยเห็นลิงไหมคะ ลิง แม่พญาลิง นี่คือเมียของไซอิ๋ว เมียของไซอิ๋วคือคนนี้นะคะ
กินอะไรแม่
อ๋อ
ก็นั่นแหละที่หามาอยู่เนี่ย
อ๋อ
เที่ยง ออกไป
อ๋อ กล้องปลอมมากเลยรุ่นอะไรวะ
อันนี้วิดีโอค่ะ
โทรศัพท์รุ่นอะไรคะกล้องปลอมมากเลย
ของจริงของโสด หน้าเราอะโสด เนี่ยหน้าโสด มันน่าสดไง
คือปรับเนียนฉันนี่แบบว่าอีกสักนิดนึงคือไม่เห็นตาเลยนั่นน่ะ
มันเป็นกล้องโซดแต่สไตล์กล้องโซด
เรื่องอะไร เรื่องอะไร
อ่ะ
ได้แค่นี้นะ ได้แค่นี้
เชื่อยังไงก็ได้
พี่โบ
ยังไม่จบเนาะ
พี่โบ
พร้อมอ่ะอีกรอบหนึ่ง
เขากำลังซ้อม
ห้าสี่สามสอง action
พอดีว่าเราอยากได้เสื้อผ้าลูกทุ่งสมัยใหม่นะคะ
ปิดเข้ามาหน่อย
อลังการ
ปิดเลย
แล้วก็อยากให้เคลื่อนไหวได้สะดวกนิดนึง
แอร์มันเริ่มเย็นแล้ว
ได้เลยค่ะลูกสาว เดี๋ยวคุณแม่ทำให้เต็มที่เลยค่ะ
อย่าเรียกลูกสาวได้ไหมคะ
ประคองไว้จับประคอง
ไม่ชอบนะคะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ครูชมคะ คุณพ่อน่ะ ทุ่มงบให้ไม่อั้นเลยนะคะสำหรับการแข่งขันครั้งเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าโรงเรียนของเราชนะโรงเรียนศรีลุงวิทยาแล้วก็ คุณพ่อมีรางวัลตอบแทนให้กับทุกคนอย่างงามเลยนะคะ
หูยพูดแบบเนี้ย คุณพี่ทำงานถวายชีวิตให้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
แต่เงิน
ฝากด้วย
อ่ะตรงนี้ก็รู้ขึ้น
แกพวกแกมันเห็นแต่เงิน เอาเงินมาฟาดเขา
แค่สั้นเองประโยค
อะไรโยม